อนกลับไปอดีตก็แล้วกันนะฮะคุณชูวิทย์เติบโตมาเป็นไงฮะเกิดมาในครอบครัวเป็นยังไง
ผมเกิดมาเนี่ยคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอยู่เยาวราช
อืม ครับ
อยู่ที่มาเทียนนะ
ในครอบครัวคนจีน
ครอบครัวคนจีนบ้านผมเนี่ยเป็นคนจีนพ่อผมมาจากเมืองจีนมาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารที่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
แม่ผมเป็นคนศรีราชาชลบุรีอยู่กินด้วยกันอยู่เยาวราชสมัยก่อนเยาวราชเนี่ยใกล้ๆมี7 ชั้น ข้างๆบ้านผมนี่เขาเรียกโรงจำบะกัวรัก
เดี๋ยวนะลงแล้ว
โรงจำบะ
ลงจ้ำบะ
เล่าจำบะ เด็กๆก็สมัยนี้ไม่รู้จักหรอกคุณวิทยวัฒน์อาจจะรู้จัก
ผมคิดว่าเป็นการเต้นโป๊ใช่ไหมฮะ
เต้นโป๊
ผมรู้จักแต่ไม่เคยดูนะครับ
เราผมดูประจำเลย
เอาเลย
ไม่ดูเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ดูอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงขนาดนั้นเลยเรียกว่าเพลงมาต้องขึ้นดูก่อนแล้ว
โอ้
ดูให้รู้เรื่องซะก่อนแล้วค่อยไปท่องหนังสือ
เรียกว่าหลงแสงสีเสียงตั้งแต่เด็กก็มาคุณชูวิทย์
เราหลงตั้งแต่เด็กนะ
เลยครับ
ครับ
ทำให้การเรียนเสียไหม
กิเลสตัณหามันหมุนเวียนอยู่ในหัวตลอด
การเรียนตะกี้นี้บอกว่าการเรียนเป็นยังไงตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเหรอ ผมเคยสอบได้30 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เกเรมากจนเขาทนผมไม่ไหวก็ส่งผมไปโรงเรียนประจำ
ที่ไหนครับ
ที่อัสสัมศรีราชาเรียนอยู่สักพักหนึ่ง
ได้ผลไหมฮะดัดสันดานได้ผลไหมฮะ
เกือบได้ผลนะเขาเชิญผมออกซะก่อน เขาเชิญผมออกซะก่อน
เอาเกือบได้ผลเกือบออกแล้วก่อน
เกือบได้ผลนะเชิญผมออกซะก่อน
ไม่นิดเดียวไม่แพ้นิดเดียวนะฮะไม่งั้นดีละ
พลาดใช่เกือบดีแล้วเชิญผมออกก็ออกมาเรียนที่กรุงเทพ
ไม่งั้นดี ถูกไล่ออกซะเนี่ย
ออกมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ย
แล้วกลับมาเลย
เรียนแถวรองเมืองแล้วก็โตขึ้นหน่อยเราก็คิดได้
อ๋อเริ่มเกิด
เริ่มคิดได้ ก็เริ่มเอาละเรียนสักหน่อยนะ ก็เล่าเข้าเทพศิรินทร์
อ๋อเข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะม .4 ม.5
เทพศิริน
ม.5 นี่ผมสอบได้ที่หนึ่ง
นี่
ผมเป็นหัวหน้าห้อง
จาก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาสอบได้ที่หนึ่ง
เป็นหัวหน้าห้องในห้องผมมี45คนผมต่อยไป44คน นี่เรื่องจริงอะผมหาเรื่องเขาหมดเลย
โอ้เกเรขนาดนั้นนะฮะ
จริงๆขนาดนั้นน่ะไอ้คนนึงที่ยังไม่ต่อยนี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นตุ๊ด เลยไม่ได้ต่อยเขา ที่ต่อยไป44คนออกจากเทพศิรินทร์แล้วผมก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โอเอ็นได้เลย
ได้เลยฮะ
ได้ที่
นะครับ
ธรรมศาสตร์เพราะสอบได้ที่หนึ่ง
ผมเข้าคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
กี่ปีจบฮะ
ผมก็เลยตามสไตล์ผมต้องเรียน5 ปี
ใช่
เขาเรียนกัน4 ปีผมเรียน5 ปี
ตามสไตล์เราอยู่แล้วฮะ
ครับ ศึกษากลยุทธ์มาหมดนะทั้งเล่นไพ่เลียบตุย แรนดอมผมมาเล่นหมดนะ
โอ้โห
เล่นจนตำรวจชนะสงครามมาจับผมอ่ะ
เอาแล้ว
อาจารย์เรียกมาจับผมวิ่งเนี่ยขนาด ผมเพิ่งรู้นะว่าหนีตำรวจนี่เป็นยังไง โดดข้ามรถได้ เข้าไปข้ามรถได้กินไอติม2 มือเลยอีกมือหนึ่งไปเป่าอะไรก็ไม่รู้ทำได้หมดนะตำรวจจะมาจับเนี่ย
มันเกิดพลังว่างั้นอ่ะ
มันกลัวมันเกิดพลัง
เอาในที่สุดจบสนาม
จบอะ
ได้ปริญญา
ครับ
โท
ก็ไม่รู้รับรองหรือเปล่านะ
เอาแล้วนะ
ไม่รู้รับรองหรือเปล่าผมก็จบมา
มหาวิทยา
ระหว่าง
ลัยอะไรครับ
มหาวิทยาลัยคุณจะเอาจริงๆเหรอ
เอาหน้าไหนๆ
เดี๋ยวเป็นหลักฐานนะ
เป็นหลักฐานเลยฮะหลักฐานละ
พวกมีพวกชอบจอมแฉอยู่เนี่ยอยู่ที่ซานดิเอโก
ซานดิเอโก
แคลิฟอร์เนียคืออยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยผมก็ย้ายไปเรื่อยย้ายไปอยู่นอร์ทแคโรไลนาย้ายไปนอร์ทแคโรไลนาแล้วไม่พอใจคือย้ายไปอยู่ที่ไหนผมก็แบบแหมไม่ชอบลงมหาวิทยาลัยนี้เลย มหาวิทยาลัยที่นอร์ทแคโรไลนาเนี่ยชื่อมหาวิทยาลัยแคมเบล
อืม
แคมเบลเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองบูสคริก ผมไปแล้วผมตกใจ
ทำไมครับ
มหาวิทยาลัยใหญ่กว่าเมืองอีกเมืองเล็กกว่ามหาวิทยาลัย
เลย
ไม่มีอะไรทำ วันทั้งวันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ชวนไปโบสถ์แล้วเขาก็อยู่กันแบบ สมถะวันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์นะทุกคนในชุมชนรู้จักกันหมด นะครับพอผมไปเท่านั้นนะวงแตก
อ้าวไปทำยังไงครับ
ผมก็ไปผมก็สั่งหนังสือเพย์บอยมาดูเพนเฮาส์มาดูหนังสือโป๊สารพัดชนิดผมดูหมด
ตอนที่เราจะมาทำมาค้าขาย กับธุรกิจอาบอบนวดในภรรยาเขาว่าไหมเขาบอก
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมต้องเล่าตอนนี้ก่อน
โอ้ ได้โอเค
ภรรยาผมไม่รู้เรื่องภรรยาผมอยู่กับบ้าน แกก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับผมก็กลับตี
อืม
3ตี 4รองเท้าเลอะทุกวันแกก็ถามทำไมรองเท้าเลอะล่ะพี่เอาก็ทำก่อสร้างไม่เลอะได้ยังไงเราทำหมู่บ้านนี่หลังจากนั้นที่วิกตอเรียสร้างเสร็จเนี่ยเปิดไปบานเดือนหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้จะแก้ตัวกับภรรยาผมยังไง ผมไม่รู้จะพูดแกยังไงเพราะผมต้องกลับดึกทุกคืนเลยเอาผมก็บอกว่าอย่างนี้แล้วกันพี่พาไปดูดีกว่าว่าพี่ทำอะไร ก็ขับรถกันไปที่วิกตอเรียแล้วก็บอกเนี่ยของพี่ ตอนนั้นนะเมียร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยตายแล้วพี่พี่ทำอาบน้ำเหรอทำได้ยังไงพี่พี่ทำอาบอบนวดเหรอแย่แล้วพี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะผมก็ตกใจนึกตายแล้วแม่ไม่น่าพูดเลยลูกนี้ไม่พูดดีกว่าหลอกต่อไปก็ดี
เออ
หลอกต่อไปก็ดีไม่น่าพูดเลยผมก็ใจเสียแต่ไม่ใช่หรอกเมียผมขอขึ้นเงินเดือน
อืม อ้าว
เมียผมบอกงั้นพี่ต้องให้เงินเดือนมากกว่านี้หน่อยนะ
เออ
จริงๆเรื่องจริงเลย
เดิมทีเงินเดือนเท่าไหร่
เดิมทีเนี่ยไม่เยอะหรอก50,000
พอเห็นว่าพี่ทำธุรกิจอาบอบนวดขอขึ้นเลย
นั่นแหละ 200,000ขาดตัว แล้วไม่ต่อรองแล้วไม่ร้องไห้ นั่นคือเรื่องจริง
อ๋อ
200,000 บาทขาดตัวห้ามต่อรองด้วย6 โมงเช้าเนี่ยนะฮะ6 โมงเช้าเนี่ยผมก็อาบกลับมาบ้านเกือบ6 โมงอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกส่งไปโรงเรียนไปซะไป ผม ไปซะพ่อเหนื่อยแล้วพ่อจะได้นอน พ่อนอน
อ๋อนี่ยังไม่นอน6 โมงเช้า
ยังไม่นอนนะหมายเขากลับมา6 โมงเช้าเนี่ยเพื่อมาอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกนะครับให้เขาไปนอนอันนี้เป็นความดีผมอย่างหนึ่งนะครับอะไรที่ผมเรียกว่า
อย่างเดียวเองเหรอ
อะไรหลายอย่างก็ได้ อย่างนี้เนี่ยมันเรื่องสำคัญสั่งสอนเขาเอาการบ้านมีอะไรหรือเปล่ามาให้พ่อเซ็นซะมีอะไรไหมเอาเงินไปคนละ20 20ไป6 โมงกว่าผมก็เข้านอน นะครับ6 โมงกว่านอนถึงเที่ยง ผมก็ตื่นบางทีก็ตื่นบ่ายโมง ในสมัยก่อนนะ ผมก็ตื่นมาพอตื่นบ่ายโมงผมก็ไล่ทำงานอะไรไปถึงเย็นประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่มผมต้องกลับบ้านละ ไปรอรับลูกไปดูการบ้านลูกไปคุยกับลูกแล้วก็เอาลูกเข้านอน เรื่องนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ว่าถามว่าเรื่องจริงผมไม่เสกสรรลั่นแต่งหรอกผมโกหกมาตลอดผมไม่โกหกฮะเรื่องจริงทั้งนั้น3 ทุ่มผมก็นอนกับลูก3 ทุ่มกว่าผมก็ย่องออกมาลูกนอนหมดแล้ว ตอนลูกนอนเนี่ย สำคัญตอนที่เรานอนกับเขา เล่าให้เขาฟังเล่านิทานคุยอะไรคุยไปแล้วก็นอนแล้วเขานอนไปแล้วเขาก็ไม่เห็นเราแล้ว
หลับเขาหลับแล้ว
หลับไปแล้วไม่ไปสนใจเราทำไม
อ่า
เราก็ไปซะเถอะ
อ่า
ตอนนั้นเขาหลับไปแล้วเราก็ออก
อืม
ครับเราก็ออกจากบ้านเราก็ไปทำงานต่อก็มายัน6 โมงเช้า
2020.